เออนี่ ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้พบกับครัวสายจ๊วดที่เก่าเนาะ
งาน
มื้อนี้เฮาเฮ็ดหยังเกาะเฮ็ดหยังกิน
เอิ้นตำหยังก็ตำหมึกสายบ่
หมึกสายครับ
มามามาครับ
วาซาบิก็มีนะ
นี่อาจารย์จ่อยเพิ่นจัดเนาะมื้อนี้ <laughs> ตำหมึกสายครับ
มื้อนี้จัดให้ไอ้เชฟแหลมเครื่องใน <coughs> เครื่องในอำเภอหยังนะอำเภอโนนลังบ่
โอ้บ่แม่นอำเภอเขื่องในตำบลโนนลัง
อำเภอในเออโนนลัง
เออเงา
ไอ้เขาเอิ้นหยังบ่
แลดิด
แลดิดบ่ จังหวะเด้อ
นี่เราก็ตักเลยครับสดคำใหญ่ๆนี่ว่างนี่ว่าสิเอาเบิดคำก็บ่ทันเอาดอกใหญ่โพด <laughs> ค่อยๆค่อยๆเหน็บไปครับ ครับ ตำได้ทั่ว แลดิดเนี่ยบ้านเฮาคือสิบ่มีดอกเนาะจักสิเอิ้นกันบ้าน
ขอทานว่ะ
นี่กัดคำยังไงแล้วครับพวดพวดพวดแล้ว
เพื่อนแค่ร้อนบ่
เออรสชาติคล้ายๆแครอทแต่ว่ามันก็สิ
มันไง
มันสิแน่นกว่าแครอทพวกเนื้ออันอิหยังมันน่ะแครอทมันสิฟาวๆมันสิยังไงดอกนะครับนะพี่น้องคำใหญ่ๆแซ่บ
หมึกสาย
ๆแซ่บครับงำไว้แล้วเนี่ยจ้ำน้ำปุ๊บปุ๊บ
เนาะ มือสะใจ
โทษนะครับ ถั่วลันเตาถั่วหยังก่อน
มา
เออก็คือเลือปากขออภัยพี่น้องซ่อนสด
อืม ใส่วาซาบิหน่อย
มาพี่น้อง
ลองมาครับ
ทางใดบ่เคยเฮ็ดกินก็ลองไปเฮ็ดเด้อครับนี่ตำในหมึกสายครับ แล้วแต่สิส่วนผสมมันก็หลายอย่างอยู่ครับอธิบายบ่ถึงแล้วแต่เพิ่นมักแนวใดใส่แนวใด นี่นะครับสดคำใหญ่ๆพูดน่ะ หมึกเขียหำ
โอ้
เขียหยังก็สีม่วงๆโอ้
อ่ะ น้ำตาแตกเลย
หยังก็เพิ่นหยังก็วาซาบิ
วาซาบิ อืม
เบิ่งลองมันก่อนมันเป็นจังได มันคือขึ้นดังดีแท้
อืม
บ้านเฮาเอิ้นหยังฮึ คันมันเอิ้นหินแนวนี่ไหมผักกาดหินทนแล้ว เนาะ
อากาศหิน
บ้านเฮาเอิ้นผักกาดหินเนี่ยครับมาพี่น้อง
ไปปะ ปิดเลย
ปิดเลยครับ โอ้แซ่บหลาย
มือกับ มา
เด้อน้องน้องน้องนุ่งๆอันพี่ๆ
อืม
นี่ครับหมูพวกเนี่ยครับ
มากินกันครับ
อีพ่ออีแม่ <laughs> ที่ผู้ใด
โอ้แซ่บอยู่ใส่วาซาบิ
กำลังเบิ่งกำลังติดตามอยู่ กินครับแซ่บหลายครับ สดคำมีไงเลยครับเนี่ย
อืม
เดี๋ยวยำก่อน
อืมครับ วาซาบิแรงหาย น้ำตาแตก
ไอ้ตำนี่มันก็แล้วแต่ผู้มักบ่มักเนาะก็แล้วแต่ บางคนก็ว่าโอ้ยบ่มัก จักอีหยังบุ มุนอุ้ยปุ้ย ว้ายลองไปตำเบิ่งครับมันสิแซ่บมันสิได้ใจครับ
ไม่มุนปุ้ยหรอก
จักเฮ็ดอีหยังน่ะนะพูดถึงว่า
อืม
นี่บานลองมาตำเบิ่งครับนี่มันสิโอ้ยได้ใจครับมันสิติดใจอ่ะ มันแซ่บ ตะกี้ก็มีแต่ตำบักหุ่งบ้านเฮาเนาะใส่บักนาวใส่บักเขือเทศใส่บักกอกซื่อๆบ่ได้มาอัน
อืม แต่ก็แซ่บกันนะ
บ่ได้มาบวกจังซี่เด้ เนี่ยครับ ตะกี้มันสิไม่มีตำปลาตำดงอีหยัง <laughs> ตำแบบนั้นตำแบบนี้
มายังหรอนะ
ฮะ
มายังหรอ
แลดิดแลดิด
บ่
มันเป็น บ้านเฮาก็เอิ้นเขาเอิ้นหัวไชเท้าบ่หรือจังไดก็บ่ฮู้คือกันเขาว่าส่วนมากเขากินกันน่ะนะ
อืม
มันคล้ายๆหัวไชเท้า
สรรพคุณเนี่ยสรรพคุณ
โอ้สรรพคุณอันนี้มันบ่แม่นผลไม้ไทยเฮาเนาะก็
อืม
จักสิว่าแนวใดแต่ว่ากันมันก็ดีต่อประโยชน์ร่างกายเฮาเบิดนั่นล่ะคันกินพวกพืชผักได้เนาะ อันดับแรกๆเนี่ย
ครับ
ระบบขับถ่ายนี่ดีที่สุด
อืม
ระบบขับถ่าย
แม่นบ่
เขากินพวกผักพวกหญ้า
อย่าจะผมกินเขากินแต่ผักพอ
<laughs>
อย่าจะไปทางอื่นเด้
คือเอาแบบว่าร่วมๆกันไปซื้อครับ
วาซาบิจริงหน่อยครับ โอ้ละกันละกัน
แซ่บแซ่บพี่น้อง
แซ่บ
เนี่ย มักแบบไหนตักเอาคำยังไงเลยครับนี่มา เนี่ย แล้วก็เอาวาซาบิใส่จังหน่อยผักกาดหินบ้านเฮา
เล็กน้อยฮะ
เน็บโลดบาน
เป็นหัวมัน
<laughs>
เป็นไง
สุดยอดครับ โอ้ยออกดังหินนะ สุดยอดสุดยอดครับ วาซาบิมันสิเป็นหัวเนาะแม่นบ่
แม่
ญี่ปุ่นเนี่ยมันสิเป็นหัวคือไอ้ อหย่างวะเป็นหัวคือพวกหัวแค่หัวนิดหน่อยดอกคือหากผักสอบผักซี่เนี่ย
มาฝน
ก็สิมาบด
บดเอา แต่การเลย ไล่วัดแต่การเลย
บ้านเฮาก็มีแต่ผักกาดหินเท่านั้นแล้วไร่วัดน่ะ มันสิกินเดียวรสชาติเดียวกันเลยกับผักกาดหิน
นะครับใส่ข้าวโพดพ่อ โอ้แสบแห้ง
ที่บ้านเฮาก็บ่มีดอกแต่ว่ามันมีอันหยังก็เมล็ดอันที่ว่าไปปลูกไปหยังได้อยู่ บ้านเฮาบ่เคยเห็นดอกแต่เกิดมาบ่เคยฮู้ดอกว่าแบบนี้
วาซาบิน่ะ
แร่ดิดเนี่ย
บ่เคยเห็นเนาะ
บ่เคยเห็น โอ้ขนาด มาก
มันเผาแล้วเนี่ย
ขนาดมากกรุงเทพ หลายสิบปีแล้วเขาก็มาฮู้หลังๆนี่เด้ มาฮู้ช่วงหลังๆนี่ว่าโอ้ย
มันเผาบ้านเฮาเลย
มากินแล้วมันแซ่บไง
แม่นบ่
มันได้
มันอยากจืดเดี๋ยวผมมา
อันไหน
เนี่ย
ส้มตำบ่
วาดิดนี่
โอ้มันจืดจืดจืด
เขาเอิ้นวาดิดมันบ่
แลดิดแลดิด
โอแลดิด
เนี่ยครับคำยังไงครับ จำได้ว่าฟักเงา
อ้าว
ตามหลักคะแนนพวกส้มตำบ้านเฮาคะแนนกินแบบง่ายๆเนาะ
วาซาบิ
มันก็สิมีผักกระถิน
ดอกมันหรือหมากมัน
ทุกอย่างเลย พี่อยากให้มันได้ขึ้นน่ะ ล่ามเบิด
นะครับก็เกลือ เขาว่าเกลือมันยังประโยชน์ก่อน พี่พันธุ์ดีป่ะ
ผิวพรรณดี
โอ้ทรงสีขาวนะมัน
<laughs> <laughs> กับ ถ้าแม่นตำอยู่บ้านเฮาเนาะบ้านมันก็แล้วแต่บ้าน
อืม
บางบ้านก็มีสิมีเขาเอิ้น ใบบัวบก บ้านเฮาเอิ้นผักหนอกภาษาบ้านเฮาเอิ้นผักหนอก ไปหาเก็บเอาอยู่นำฟังห้วยฟังหยังก็มีแต่ว่าลางบ้านก็บ่มี ตะกี้อยู่บ้านผมมีอยู่ครับ ผักหนอกนี่ไปเก็บเอาเลยไปล่าวเอาเลยยามมันสวยๆจังซี่ล่ะ
ผักนอกบ่
คั นสิตำบักหุ่งนี่ไปล่าวเลยครับ
มากินบ่ อืม
ไอ้สรรพคุณนี่หลายโพดหลายอย่าง
แกทำไม่แน่นู่นนั่นเนี่ย
หลายอย่างครับ
หลายอย่าง
จักสิอธิบายแนวไหนมันก็แล้วแต่ผู้มักผู้บ่มักก็ว่ามันสิออก คันกินแล้วมันบางคนก็สิออกมันสิออกขมๆจักหน่อยแม่นบ่ ไอ้ใบบัวบกน่ะผักหนอกน่ะ
ผักนอกอ่ะ
เอาแล้วทางพุ่นไง ทางบ้านอาจารย์จ่อยเอิ้นแนวไหน
ผักนอกกันนะครับ
เนี่ยครับครับคำใหญ่ๆครับ
แต่ผมไม่ค่อยมากินมันเลย
จะว่ากับมีอีก ใบหนึ่งนะ ใบหัวเสือเนาะ
กับลาบแล้ว
กินกับลาบกับส้มตำนี่ละ
อืม
ตอนผมเป็นเล็กน้อย เวลาตำบักหุ่งอ่ะ พวกผู้เฒ่าเพิ่นสิเอิ้น หามไปเก็บใบหัวเสือให้แน่ เงี้ยนพ่อใหญ่นั่นพ่อใหญ่นี่ตะกี้บ่ได้ซื้อเนาะครับ จะไปขอกัน
มันหอมนะ
กินกับตำบักหุ่งเหรอ โอ้ก็ไป เวลาไปกินน้ำเพิ่นนี่เพิ่นบ่ให้นั่งนำเด้เพิ่นสิ เด็ดใบตองมา <laughs> เอาแต่
อืม
<laughs> ว่าเล็กน้อยมัน จังไดล่ะ บางคนก็สิว่าสกปรกหรือจังไดก็บ่ฮู้คือกันเล็กน้อยมันก็สิ
อืม
โอ้ยจักสิอธิบายแนวใดครับ มันก็คือว่าล่ะเด็กน้อยเนาะเขาก็กินตามประสาเด็กน้อยนั่นล่ะ
งาม ครับ
เนี่ยครับมา
มา
โอ้ยแซ่บหลายครับ
กินกันนะพี่น้องเด้อ ตำหมึกสายใส่ข้าวปุ้น บ่เผ็ด หมึกสายใส่ข้าวปุ้น เขาบ่เผ็ดกับบ่แซ่บคือว่าล่ะ ผมมักสายเผ็ดครับ
แม่น ต้องตำให้มันเผ็ด
มากินข้าวครับพี่น้องครับ
ครับ
ครับมา คลิปนี้ก็ ขอลาแค่นี้กันเนาะ
แม่น
มากินกันนะพี่น้องเด้อ
ครับ
อ้าว แล้วคลิปหน้าเห็นยังกับอันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับฝากเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ
แบบว่าขาดเหลืออิหยังกะติชมมา
ที่ชมมาครับ อะไรอันพิพาทประการได้ที่ชมมาครับ
เออ
คำพูดคำจาได้บ่เหมาะสมกับขอโทษขออภัยด้วยครับ
เออ
ครับผมมากินกันครับผมครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ